สวัสดีชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปการพยากรณ์ในเดือนพฤษภาคม 2565 นะคะ เดี๋ยวเราดูกันว่า ชาวสิงห์จะได้ไพ่เศียรครูเศียรไหนนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าปีนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์ก็ ยังมีอะไรดีๆเกิดขึ้นนะคะ ดูว่ามันจะมีส่วนกระท่อนกระแท่นบ้างไม่มาก ไม่โหดร้ายเท่าที่ผ่านมานะ แต่ในดวงของบางคนเนี่ย ก็จะได้รับ อะไรเขาเรียกว่าความบอบช้ำอะ มากพอสมควรในเรื่องครอบครัวนะคะ แต่ว่าตอนนี้น่าจะดีขึ้นในหลายๆอย่างแล้ว ทีนี้เศียรที่ได้นะคะ ทั้ง5ใบของชาวลัคนาราศีสิงห์นะเศียรเอาเศียรใบกลางก่อนเศียรใบกลางนี่เป็นเศียรของ พระศิวะมหาเทพนะ ซึ่งเป็นมหาเทพผู้ยิ่งใหญ่ใน3โลกอยู่แล้วอันนี้ก็จะบ่งบอกว่า ในเดือนนี้ท่านอาจจะส่งแรงส่งพลังหรือคุณอาจจะได้ความรู้ความสามารถอะไรที่เป็นพรสวรรค์สักอย่างหนึ่งเกิดขึ้นนะ จากเขาเรียกบารมีขององค์พ่อตรงนี้นะคะ แล้วก็ไพ่ ใบนี้ก็คือพระฤาษีอุตริที่ท่านมีตำนานที่เป็นเพื่อนกันกับพระฤาษีหน้ากวางอะนะคะกับหน้าเสือที่อาจารย์เคยเล่าถ้าคนติดตามคลิปก็จะรู้นะว่าเป็นเพื่อนกันแล้วหน้าเนี่ยที่ไม่คืนเป็นหน้าคนก็เพราะว่าน้ำมนต์มันถูกแบบโยนทิ้งไปแล้วก็ เนี้ยโดนสาปหน้าก็เลยเป็นหน้านี้เพราะว่าสององค์ฤาษีสององค์จะสาปไงเพราะความโมโหนะสุดท้ายเขาก็ให้อโหสิกันได้นะอโหสิกรรมไปแล้วก็นี้เป็นเศียรแม่ครูนะคะ นะใครที่บูชาครูหรืออะไรพวกนี้ควรที่จะมีเศียรแม่ครูพ่อครูนะเหมือนกับว่าเศียรเนี้ย บูชาครูฝ่ายผู้หญิง นะคะแบบ ทำอะไรเราจะได้มือขึ้นอะประมาณอย่างนั้นนะในทุกกิจการที่เราทำ อันนี้เป็นเศียรของ พระฤาษีนารอดกับพระแม่กาลี ทีนี้คำพยากรณ์ในเดือนพฤษภาคมนี้ของชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ในเรื่องของทั่วไปเนี่ยจะมี เกณฑ์ที่เกี่ยวกับ สิ่งดีๆเกิดขึ้นนะ เพราะว่าหน้าไพ่เนี่ย ไม่มีอะไรที่เสียเลยนะคะ บางทีสิ่งที่ผ่านมาในอดีตเกี่ยวกับไพ่ใบนี้นะ สิงห์อาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่ไม่ชอบขี้หน้าคน ไม่ชอบขี้หน้าใครก็ตามที่ทำให้เราแบบว่าเจ็บปวดฝังใจ คือสิงห์นี่จะเป็นคนที่แบบเจ็บแล้วจำแล้วฝังใจแล้วแบบว่าแรงอาฆาตหรือว่า เขาเรียกอะไรอะ จิตใจจะมุ่งไปกับสิ่งนั้นๆน่ะที่เราเจอที่คนอื่นทำกับเราไม่ดีอะนะ แต่ว่า หลังจากเนี้ยในเดือนพฤษภาคมเนี้ย เหมือนกับว่าจิตใจหรือมโนกรรมในส่วนตรงเนี้ยของสิงห์อ่ะ จะลดทอนลงไปมากกับคนที่เรามองเขาไม่ค่อยดีหรือคนที่เคยทำอะไรให้เรากระทบกระเทือนใจอ่ะ ทีเนี้ยชาว ลัคนาราศีสิงห์อ่ะจะค่อยๆปรับตัวแล้วก็เข้ากับคนพวกนั้นได้นะคะ มันจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่พลิก จาก ไม่ดีอ่ะมันจะทำให้ดีขึ้นแล้วก็ทำให้ประนีประนอมได้ทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์อ่ะยอมรับบุคคลใดบุคคลหนึ่งที่ทำให้เราเสียใจในอดีตอ่ะ แล้วก็จะค่อยๆปรับตัวนะจะค่อยๆปรับตัวแล้วมีความเข้าใจเขามากขึ้นอะไรมากขึ้นนะคะแล้วก็ มีการอโหสิกรรมหรือเป็นมิตรที่ดีต่อกันตลอดไปนะคะ อันนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีนะเป็นนิมิตหมายที่ดีสำหรับชาวสิงห์มากๆเลย แล้วก็ ในส่วนของ การทำมาหากินหรือว่าจะทำอาชีพเสริมอะไรอย่างนี้สิงห์อาจจะมีโอกาสนะที่จะมีช่องทางทำมาหากินเพิ่มขึ้นหรือเห็นลู่ทางในการได้เงินเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวนะคะแต่ว่าให้เน้นนะอะไรก็ตามที่เป็น handmade อะไรที่ทำด้วยมือตัวเองจะทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์รวยนะเพราะคุณได้เศียรแม่ครูใครก็ตามที่ทำงานฝีมือหรือว่าทำมาหากินโดยการที่แบบ เป็นไอเดียของเราอะแล้วก็ทำผ่านมือเราออกมานะให้บูชาเศียรแม่ครูนะคะนะ มันก็มีหลายๆอย่างนะเพราะว่า อย่างบางคนอะขายกระเป๋าอย่างเงี้ยหรือว่าเขียนหนังสือขายนี่ยกตัวอย่างนะหรือว่า ทำอะไรอะทำอะไรขายได้อย่างสมมติว่าวาดรูป อย่างเงี้ย พวกเนี้ยหรือว่าทำงานกราฟิกดีไซน์อะไรต่างๆที่มันต้องผ่านไอเดียตัวเองอะแล้วก็มาผ่านมืออะใช้มือวาดใช้มือเขียนพวกเนี้ยนะ รวมไปถึงกระทั่งการทำอาหารด้วยก็ได้นะคะให้คุณบูชาเศียรแม่ครัวนี้จำเศียรครูเบอร์นี้ไว้นะ103นะคะ ให้คุณภาวนาถึงท่านเลย นะคะตามหน้าไพ่นี้เลยนะนึกถึงพระศิวะมหาเทพก่อนแล้วขอพลังนะในเดือนนี้ให้เรามีไอเดียให้เรามีพรสวรรค์ เก่าๆของเราอะในเก๊ะของเราอะดึงออกมาใช้แล้วเราก็บูชาเศียรแม่ครูนะก่อนนอนสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธินะและให้อธิษฐานถึงเศียรแม่ครูเศียรนี้นะคะแล้วก็ขึ้นบายศรีก็ได้จะเป็นบายศรีปักชามหรืออะไรก็ได้คู่หนึ่ง นะไว้บนหิ้งพระเราแล้วน้ำอย่าให้แห้งแล้วพอเราบูชามหาเทพเสร็จปุ๊บเราก็ขอพรนะให้นึกถึงเศียรของอาจารย์เนี่ยเศียรเนี้ยอะ วางแล้วเลยเนี่ยให้จำให้แม่นเลยนะ จำถึงรูปลักษณ์นี่แหละนะคะรูปลักษณ์ของเศียรแม่ครูเนี่ยแล้วก็อธิษฐานเลยว่า ลูกอะทำกิจการงานอันเนี้ย ผ่านสมองผ่านไอเดียลูกอะแล้วก็ถ่ายทอดลงมาผ่านมือแล้วก็ขอให้ชิ้นงานเนี้ยมันแบบว่า ดีถ้าทำอาหารก็ขอให้ทำอาหารอร่อยรสมือดีถ้าทำแบบกราฟิกทำออกแบบเป็นดีไซเนอร์อะไรก็ขอให้งานชิ้นนั้นๆน่ะโดดเด่นเหมือนเป็นงานชิ้นโบแดงของเราอ่ะให้พลังของเศียรแม่ครูอ่ะ ท่านช่วยให้บารมีท่านช่วยดลบันดาลให้มันผ่านมือเราอ่ะนะคะเราให้ทำให้แบบออกมาแล้วมีสีสันดูน่าทานหรือว่า เสื้อผ้านั้นก็มีสีสันสวยงามน่าใช้ใครเห็นก็อยากซื้ออยากใช้อะไรก็ว่าไปนะคะอธิษฐานไปตามงานที่เราทำอ่ะ แล้วคุณก็จะรู้ว่ามันจะมีแรงพลังบางอย่างอะไรมันผลักดันในเดือนนี้เยอะมากเลยนะให้ทำเป็นลักษณะนี้ก็จะช่วยให้ธุรกิจหรือกิจการงานของคุณมันผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ เหมือนมีพลังมีแรงแล้วงานชิ้นนั้นทำออกมาก็จะมีเสน่ห์ด้วย นะแล้วก็ มันคุณจะได้ความรู้อะไรมากมายอ่ะถ้าคุณทำแบบนี้อาจารย์ก็จะอธิบายได้แบบไม่ครบถ้วนนะลองไปทำดูโดยเฉพาะคนที่สวดมนต์ไหว้พระถือศีลนะจะรับรู้ถึงพลังและแรงอันนี้ที่จะเข้ามาหาคุณนะได้ง่ายกว่าคนที่ไม่เคยทำบุญเลยเอางี้ละกันนะใครที่มาสายบุญทำแล้วมันจะรู้สึกสัมผัสได้คนที่ไม่ค่อยเดินสายบุญฟังคลิปอาจารย์ทำได้เหมือนกันแต่อาจจะแบบว่า ไม่ค่อยสะเทือนเท่าไหร่เหมือนแบบไม่อาจจะไม่ค่อยได้รับรู้แรงตรงนี้มากนะแต่ว่าค่อยๆทำไปนะคะแล้วสักวันเราจะรับรู้ได้ด้วยการนั่งสมาธิอันนั้นนะ ในส่วนของ เรื่องคนที่ทำงานประจำหรืออะไรเนี่ยนะคะก็ ยังไปได้ด้วยดีนะคะงานอาจจะมีอุปสรรคมีปัญหาบ้างนิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้กระทบกระเทือนอะไรมากนะคะยังผ่านอุปสรรคนั้นไปได้ด้วยดีนะคะดูจากหน้าไพ่นี่ไม่ได้มีปัญหาอะไรให้ระวังแค่เพื่อนร่วมงานที่จะชอบนินทาเพื่อนที่แบบ รอบๆตัวเราอะนะคะ หรือว่าคนที่เรารู้จักที่มีผลประโยชน์ต่อกันหรือว่า เรียกอะไรมีการจะมีการกระทบกระทั่งกันเกิดขึ้นน่ะ แล้วก็มีการหักหลังกันใส่ร้ายนินทากันอยู่เรื่อยๆอันนี้ก็ให้ระวังนิดนึงถ้าเรารู้ตัวแล้วก็ ให้แผ่เมตตาไปแล้วกันนะคะ ให้อโหสิกรรมแผ่เมตตาเดี๋ยวเขาจะแพ้ภัยตัวเอง เพราะว่า เศียรที่สรุปคุณได้เศียรพระแม่กาลีอย่างเงี้ยนะคะ ก็ได้บุญได้บารมีของท่านนะมันจะผ่านพ้น สิ่งที่ไม่ดีอ่ะที่ผ่านมาเนี่ยจะผ่านฉลุยได้ตลอดเลยทั้งงานทั้งสภาพสิ่งแวดล้อมทั่วไปในชีวิตประจำวันของเราไม่ว่ามีอุปสรรคอะไรนะคะ จะผ่านพ้นไปได้ให้สิ่งจำไว้ว่าอะไรที่มันใช่ของเราอ่ะมันก็คือจะใช่นะคะ นะแล้วไม่ต้องแบบไปไขว่คว้าไม่ต้องไป อะไรทำให้อารมณ์ขุ่นมัวกับอุปสรรคหรือสิ่งเหล่านั้นที่เป็นอ่ะ หมั่นสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็ตั้งมั่นในพระธรรมนะคะแล้วทุกอย่างมันจะผ่านไปได้หมดเลยจิตใจคุณจะผ่องใสมากนะ แล้วก็ ในเรื่องของชีวิตคู่หรือว่าครอบครัวนะชาวลัคนาราศีสิงห์อาจจะมีเบาะแว้งกันบ้างนะอาจจะมีทะเลาะเบาะแว้งอะลิ้นกับฟันนิดๆหน่อยๆนะคะแต่ก็ยังเหมือนกับว่ายังคุยยังประนีประนอม ยังมีเหตุผลนะและครอบครัวก็ยังไปต่อได้นะคะในส่วนของเรื่องสุขภาพ ให้ระวังเรื่องข้อเท้าข้อมือนะคะสิงห์อาจจะเคยทำกรรม อาจจะติดบ่วงกรรมจากการฆ่ามาในอดีตชาตินะ ให้ระวังข้อมือข้อเท้านะอันนี้บอกไว้เลยว่าสิงห์บางคนอาจจะเคยไปตัดมือตัดเท้าอาจจะเคยไปล่ามโซ่ สัตว์บางชนิดประมาณนี้หรือว่าแม้กระทั่งการลงโทษคนที่เป็นมนุษย์ด้วยกันบาปกรรมชนิดนี้มันจะติดมาถึงชาตินี้นะเพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะเวลาปี65เนี่ยสิงห์จะต้องชดใช้กรรมบางส่วนตรงนี้แต่ว่าเดือนพฤษภาคมนี้อาจารย์ก็เตือนไว้ว่าต้องระวังนะคะข้อมือข้อเท้านิ้วมือนิ้วเท้าทุกสิ่งทุกอย่างเช่นข้อเท้าแพลงข้อเท้าพลิกเส้นเอ็นอักเสบนู่นนี่นั่นมันจะเป็นไปอย่างนี้เรื่อยๆแต่พฤษภาคมนี้ที่อาจารย์ดูไว้เนี่ยอาจจะเจ็บเยอะนิดนึงระวังตกกระไดระวัง แข้งขาเดี้ยงอะไรอย่างเงี้ยให้ระวังนะคะแต่ว่ามันก็จะไม่เป็นเยอะหรอกอาจจะยกอะไรแล้วมือเคล็ดข้อมือเคล็ดอย่างเงี้ยข้อมืออักเสบไปยกของหนักไปอะไรนะอันนี้ให้ระวังทุกวิถีทางที่จะทำให้เราทั้งมือและเท้าและนิ้วเอ็นข้อต่อของเรามันจะอักเสบ ให้ระวังไว้นะคะสิ่งที่ควรระวังก็สวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรชนิดนี้เราก็ไปใส่บาตรซะวันไหนว่างนะคะไปใส่บาตรแล้วอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรซะแล้วสิ่งพวกนี้ก็จะทุเลาเบาบางลงแต่อย่าลืมนะคะกรรมทุกคนได้รับอยู่แล้วจะมากจะน้อยแต่อยากให้ทำแบบนี้เราจะแคล้วคลาดได้ทุกสถานการณ์นะคะ ส่วนเรื่องสี ให้เน้นเป็นสีส้มนะ สีส้มหรือสีทองสีเหลืองก็ได้ในระยะเวลาในเดือนนี้นะคะให้มันมีมิติให้มันมีพลังให้มันเป็นโชคเป็นลาภของเราดูดซับเข้ามานะคะ ส่วนเรื่องอุบัติเหตุการเดินทางอะไรที่มันจะร้ายแรงเนี่ยมันยังไม่มีรุนแรงหรอกนะนิดๆหน่อยๆเองก็ไม่ต้องพูดถึงนะให้ระวังตัวกันเอาเองบ้างนะคะ ก็อาจารย์ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีสิงห์นะ ให้แคล้วคลาดทุกสถานการณ์แล้วก็เงินทองไหลมาเทมานะในเรื่องนี้คือเรื่องเงินไม่ต้องห่วงชาวสิงห์มีอยู่แล้วนะจากเงินก้อนเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านอยู่แล้วนะคะ มันดีอยู่แล้วนะก็ขออวยพรต่อเนื่องให้เงินนั้นเข้ามาแบบไม่ขาดสายละกันไม่ให้มีสะดุดนะคะขอครูบาอาจารย์ช่วยนะแล้วขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปของเดือนหน้าขอบคุณค่ะ